เพิ่งเปิดตัวศึกษาดูใจกัน ก็ขึ้นแท่นเป็นคู่รักที่หลายคนจับตามองอีกคู่ไปแล้ว สำหรับ ตงตง กฤษกร กับเบส รักษ์วนีย์ ลูกสาวคนสวยของสมรักษ์คำสิงห์ งานนี้หวานหนักมาก จนคนโสดแทบสำลักน้ำตาล แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่วายมีดราม่าตามมา เมื่ออดีตแฟนเก่าของสาวเบสออกมาซัดว่า เลิกกันแค่สองวัน หนุ่มตงตงก็จีบสาวเบสแล้ว แถมยังโชว์หวานออกสื่อถี่ยิบด้วย เกี่ยวกับเรื่องนี้ ตงตงเปิดใจกับสื่อดัง นายเอนเตอร์เทนอย่างหมดเปลือกว่า ความรักก็ดี แต่ยังไงไม่ถือว่าเป็นการเปิดตัวอะไร เพิ่งรู้จักกัน เพิ่งจะเริ่มการเรียนรู้ว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไง ใช้คำว่าเริ่มที่จะศึกษาดูใจกันและกัน ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไง เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ไหน ก็ไม่สำคัญถ้ารู้สึกดีให้กันอยู่ เรื่องคนจับตามองก็ใช้ชีวิตปกติ ใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาคนหนึ่ง เพราะก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่มีความรักดีๆให้กับน้อง อยากเห็นเขามีความสุข อยากสร้างรอยยิ้มให้กับเขา